คือสัญญาพ่อว่าจะรับงานให้
ให้น้อยลงเออ
ให้น้อยไม่ไม่ใช่อยากจะออกนะเพราะตัวเองเกิดมาอยากเป็นดาราตั้งแต่เกิดแล้ว
เออ เออ
ไม่คิดจะไปไหนไม่เคยคิดแต่แบบว่าก็โอเคก็ มาใส่ใจกับงานงานของที่บ้านงานงานที่ตัวเองอืมมันมากขึ้นบังเอิญมันก็ได้น้องน้องมาช่วยก็ก็ดีดีขอบคุณน้องอ่ะที่แบบว่าน้องก็มาเล่นตอนแรกตัวเองก็ต้องน่าจะไป ตอนแรกวันปีนี้เป็นปีที่ตัดสินใจว่าจะจะอยู่บันเทิงหรือจะไป
เออ
จะไปการเมือง
การเมืองเออ
เออก็อย่างที่เป็นที่ทุกคนคาดคะเนกันไว้นะฮะว่ามันจะไปการเมืองเสร็จแล้วปุ๊บจนในที่สุด วันนี้คือน้องก็มารับตำแหน่งทางการเมืองไป
แทนอะไรอย่างงี้
ไปแทะ ก็ดีใจมากๆเลยฮะเพราะว่าตัวเองก็คงไม่เหมาะที่จะไปให้ใครก็ด่าตอนแรกอย่างที่พูดกับเอทามตั้งแต่ต้นเพราะมดดำยังพูดออกมาไม่ได้ตอนนั้นที่ไม่ได้ออกมาให้ข่าวว่าจะออกหรือไม่ออกจริงๆเพราะว่าตอนนั้นถามจริงๆถ้าคนในบริษัทเองก็จะรู้ยังไม่รู้ชีวิตตัวเองเลยว่าชีวิตตัวเองจะต้อง
ไปทางไหน
ต้องไปทางไหนอ่ะตัวเองก็คราวนี้ก็ลั้นลาแล้วฮะ
ละลาแล้ว
เออ
ลั้นลาสุดๆเคลียร์ลงตัวคือทุกอย่าง happy หมดก็เครียดอยู่ว่าต่อไปนี้คือจะเอาจบจบจากรายการนี้ แล้วก็จะแบ่งเวลาไปแฉยังไงคนแรกที่มาดามเข้าไปคุยก็คือพี่ชอตอยู่แล้ว มาดามเข้าไปคุยกับ อี เอฟ เอ็ม คุยกับพี่นกคุยกับพี่ชอตว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงต่อไป
เรียกว่าตอนนี้ไม่ทิ้งวงการบันเทิงแน่นอนเพราะว่าเป็นสิ่งที่รัก
ไม่เคยคิดจะทิ้งอยู่แล้วฮะยังอยู่ยังอยู่ทุกที่ยังอยู่ยังอยู่หมด
ต้องแบ่งให้ลงตัว